สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เอาเรื่องยังไงมูรินโญ่ย้ำออกสื่อบอลอ้อนงานใหม่ขอในช่วงซัมเมอร์นี้นะโดยทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่นะฮะกุนซือคนดังที่กำลังเตะฝุ่นเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและก็ย้ำถึงเรื่องความพร้อมของการมากลับมาคุมทีมข้างสนามกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยกุนซือในวัย หกสิบเอ็ด ปีรายนี้กำลังว่างงานอย่างหนักหลังถูกปลดออกจากตำแหน่งที่ทางด้านของโรม่าในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแม้ว่างานนี้จะเป็นคนที่นำทีมนะฮะในการคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนับเป็นแชมป์แรกของทัพหมาป่าในรอบ สิบสี่ ปีโดยหลังจากที่เปรยเรื่องของอนาคตนะว่าอยากจะคืนวงการลูกหนังระหว่างไปร่วมชมเกมการแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวันก่อนหน้านี้ล่าสุดทางด้านของเทรนเนอร์โปรตุเกสเองก็พร้อมที่จะรับงานกันอีกครั้งผมเนี่ยพร้อมรับเรื่องเอ่อพร้อมที่จะเริ่มงานกันอีกครั้งผมไม่จำเป็นจะต้องพักหรือว่าคิดแบบที่คนอื่นเขาทำกันผมพร้อมแล้วการเปิดปากกับวงในของลูกหนังฟาบริซิโอ โรมาโนผมเองรู้สึกดีและก็แข็งแรงดีนะผมพร้อมที่จะรับงานแต่ก็ไม่ต้องการจะเลือกช้อยที่ผิดพลาดในครั้งนี้ คงต้องอดทนรอกันต่อไปเป้าหมายก็คือเริ่มงานกันอีกครั้งในช่วงหน้าร้อนพร้อมกันนั้นมูรินโญ่ที่ไม่เคยคุมทีมนะฮะทีมชาติมาก่อนเลยก็เปรยนะว่าอยากสัมผัสประสบการณ์ดังกล่าวด้วยซึ่งการที่โค้ชทีมชาติก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของอดีตกุนซือแมนยูสเปอร์เชลซีและก็เรอัลมาดริด บางทีหากว่าจะเสนอมาก่อนศึกเวิลด์คัพยูโรโกปาอเมริกาหรือว่าแอฟริกันคัพเอชั่นผมสามารถตอบตกลงได้แต่ถ้าให้รอนานกว่าสองปีเพื่อที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แบบนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะบางทีสักวันหนึ่งมันคงจะเกิดขึ้นจริงตลอดอาชีพกุนซือของมูรินโญ่เองเขาคนนี้พาทีมได้คว้าแชมป์ ยี่สิบหก รายการซึ่งก็รวมถึงแชมป์ลีกกับทางด้านของเชลซีในปี สองพันห้า และก็ปี สองพันหก และก็ทริปเปิลแชมป์กับทางด้านของอินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบ ฉะนั้นได้แชมป์ลาลิก้ากับทางด้านของเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสอง ต่อด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกรอบกับทางด้านของเชลซีปี สองพันสิบห้า และก็ยูโรปาลีกกับทางด้านของแมนยูปี สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนิวคาสเซิลเชลซีสนใจจะคว้าตัวชาบีคุมทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าเพิ่มเติมนะโดยจากกรณีที่ชาบีเอร์นันเดสนะฮะ ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนามีโอกาสในการย้ายมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าหลังมีการรายงานข่าวนะว่านิวคาสเซิลเชลซีและก็ทางด้านของทางหลายๆทีมสนใจจะคว้าตัวไปร่วมทีมให้จงได้จากกรณีของชาบีเอร์นันเดสประกาศอำลาบาร์เซโลนาหลังจากฤดูกาลเนื่องจากว่าทนเห็นสภาพสถานการณ์ที่เลวร้ายของทีมอีกต่อไปไม่ไหวหลังคุมทีมแพ้บียาเรอันคาถิ่น สามต่อห้า ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ชาบีเองก็ยังไม่ได้มีแผนในการชัดเจนนะฮะว่าจะรับมืองานที่ไหนต่อหลังอำลาถิ่นคัมป์นูล่าสุดนั้นจากการรายงานของเว็บไซต์ บราก้ายูนิเวอร์แซล ดอท คอม ระบุเลยนะว่านิวคาสเซิลและก็ chelsea สนใจในการดึงตัวชาบีไปคุมทัพทำศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้านะ โดยในส่วนของทางนิวคาสเซิลคาดการณ์กันว่าอนาคตในการคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยไม่แน่นอนเนื่องจากว่าในช่วงซีซั่นนี้ทีมมีผลงานที่ตกลงไปค่อนข้างจะเยอะเช่นเดียวกับทางด้านของมาริซิโอ โปเชติโนนายใหญ่สิงห์บลูที่มีโอกาสจะถูกท็อตแนมท็อตโบรีนะฮะเจ้าของสโมสรชาวอเมริกันปลดเนื่องจากผลงานในลีกที่ย่ำแย่แม้ว่าพอชจะพาทีมเข้าชิงคาราบาวคัพและแพ้ให้กับทางด้านของ Liverpool รวมถึงเข้ารอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพที่จะต้องดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนในครั้งนี้ก็ตามที อะไรยังไง chelsea ร่วมแจมในการล่าตัวเบรานโนวาแบ็คขวาอิตาลีนะ โดยกันที่ chelsea ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แสดงความสนใจในตัวของราอูลเบรานโนวาแบ็คขวาทีมชาติอิตาลีของโตริโนที่มีโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตุโต้สปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่า chelsea กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการจะคว้าตัวเบราโนวาแบ็คขวาของโตริโนที่เพิ่งจะประเดิมทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเอกวาดอร์ไป สองต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยงานนี้เบราโนวาเนี่ยทำผลงานได้ดีในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นการเพิ่มค่าตัวให้สูงขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้หลังจากที่ทางด้านของโตริโนจ่ายเงินจำนวนเจ็ดล้านยูโรจากทางด้านของกายารีเมื่อปีที่แล้ว โดยผลงานของแบ็คขวาในวัย ยี่สิบสาม ปีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมในเซเรียอาสร้างความประทับใจให้กับบรรดาแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวสต์แฮม และก็แอสตันวิลล่าที่จับตามองอยู่ในครั้งนี้สำหรับทางด้านของเบราโดวานั้นได้เล่นในทั้งแบ็คขวา วิงแบ็คขวา กองกลางฝั่งขวา สามารถเล่นในทั้งระบบกองหลัง สี่ คน และกองหลัง สาม คน อีกทั้งยังสามารถโยกจะไปเล่นในฝั่งซ้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วย และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวฝาก เอฟ ซี ติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ